สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ
ครับผมเอก1.5นะครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำครับพี่เอกแนะนำเว็บไซต์ดาวน์โหลดไอคอนฟรีสำหรับ
อืม
Windows 10 และ Windows 11 ครับ
โอ้
คือมีน้องสอบถามว่าครั้งที่แล้วเนี่ยวิธีการเปลี่ยนไอคอนนะครับ This PC บ้างนะครับไอคอนพวก
อื ม อืม
Desktop เนี่ยต่างๆแล้ว
อืม
อันนึงที่เขาถามมาก็คือพี่แล้วไปดาวน์โหลดไอคอนที่ไหนที่แบบ
อืม
ไม่เสียตังค์อ่ะฟรีๆมีไหม
อืม
นะครับก็เลยจะมาแนะนำเว็บหนึ่งนะครับที่สามารถดาวน์โหลดไอคอนที่สำหรับใช้งานบน Windows 10 และ Windows 11 ได้ฟรีๆเลย
อืม สำหรับคนขี้เบื่ออืม
อยากมีไอคอนเก๋ๆเวลาโชว์เพื่อนอ่ะเฮ้ยไอคอนมึงเจ๋งว่ะไอคอนมึงสวย
ใช่ เออเออ
เอาไว้ขิงเอาไว้ขิง
ใช่สามดอกจิก
นะครับไม่ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเว็บนี้เว็บอะไรนะครับและดาวน์โหลดยังไงนะครับไปดูขั้นตอนเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเว็บนะครับที่สามารถดาวน์โหลดไอคอนได้ฟรีๆสำหรับ
<laughs> ครับ ครับ
Windows 10 หรือ
อืม
Windows 11 ชื่อว่า iconarchive นะครับ
อืม
นี่เขาบอกเขามีมากกว่า 700,000 นะฟรีไอคอนเลยนะเฮีย
โอ้
นะครับซึ่งก็จะมีแยกเป็นแคตตาล็อกต่างๆนะครับเรามาดู Popular ก่อนแล้วกันนะ
อืม อืม
กดไป Popular นะครับก็จะมีไอคอนน่ารักน่ารักสายคนที่ชอบนะไอทงเหมาะกับเราเลยนะอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟชอบในส่วนของไอคอนนี้แล้วกันผมชอบอันนี้นะผมกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้าไปก็จะมีโฆษณาถ้าเกิดเขามีโฆษณานะอันนี้เผอิญว่าเขาไม่มีโฆษณานะครับ
เหมาะกับเรา <laughs> อืมอืมเออเออ อืม
พอเราเลือกไอคอนที่เราชอบนะครับก็ติ๊กไปสมมติผมชอบนี่ Angry Bird นะครับ
โอ้โห
โดยปกติเนี่ยถ้าเรากดดาวน์โหลดนะไอคอนนะครับจะได้ไฟล์เป็นอะไรก่อนเป็นไฟล์ PNG เอ้ยก็ไม่สามารถใช้กับเป็นไฟล์ไอคอนได้นะครับ
อ๋อ อืม
วิธีขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับก็คือให้เรานะครับกดมาที่ all download format นะครับตรงนี้ต้องกดตรงนี้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราดาวน์โหลดมาเสร็จเราจะใช้ไอคอนไม่ได้
อืม อื
นะครับต้องกดตรงนี้ก่อนและเราเลือกไปหัวข้อดาวน์โหลด
ม
ICO นะครับก็คือไฟล์ไอคอนเห็นไหม
อืมไอคอน
นะครับอันนี้คือกดตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ไอคอนขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเซฟเก็บไว้
อืม
นะครับสมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้
Microsoft Edge อ่า
คลิกขวาเลือก property นะครับก็จะมาหัวข้อคำว่า change icon นะครับแล้วผมก็ไป
Change Icon อืม
browse หาเลยนะครับในตัวของดาวน์โหลดก็เป็นไฟล์ไอคอนตรงนี้นะครับแล้วกด open เรียบร้อย
<laughs>
นะครับ
อืม
ก็กลายเป็น Microsoft Edge เป็น Angry Bird เห็นไหมนะครับ
<laughs>
ก็เป็นไอคอนเก๋ๆนะครับเราสามารถไปดาวน์โหลดได้พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้แล้วนะครับด้านล่างก็คือ
อ๋อ
iconarchive นะครับตรงนี้นะครับคุณสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดได้ก็คือคุณสามารถเลือกได้เลยคุณจะเป็นแบบไหน
อ๋อ เอ้ยเจ๋งอ่ะเออ
นี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการดาวน์โหลดก็ง่ายๆแบบนี้นะครับพี่เอกแล้วก็มีไอคอนให้เลือกหลากหลายนะครับ
ใช่ครับ เยอะมากเยอะมาก
แล้วก็มีในส่วนของการเลือกเป็นแค่ก็มีนะฮะนะครับเห็นไหมเยอะมากเลยนะครับ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดในส่วนของ iconarchive ได้นะครับตัวนี้ก็คือเราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ฟรีๆเพียงแต่ว่าการดาวน์โหลดเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเลือกไฟล์ถูกต้องลุงสามารถเปลี่ยนตัวไอคอนได้
อืม ใช่ อืม
แต่ในกรณีที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราต้องจำได้ด้วยว่าเราเปลี่ยนไอคอนเป็นอะไรถ้าเกิดต้องการกลับก็คืออาจจะต้องไปลบแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันใหม่หรือลงใหม่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการก็เรียกว่าดาวน์โหลดไอคอนมาเก็บไว้ฟรีๆสำหรับคนที่ต้องการสร้างไอคอนเก๋ๆเก็บไว้ในส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปของตัวเอง
อืม อืม
นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ